สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อ สองแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่ อาบน้ำเอาแล้วอันนี้เอาแล้ว ทางใดคึกคัก แม่ทองคูณกับพ่อแม่ทองคูณ อีแม่อาบน้ำกับผมบ่ครับ อาบน้ำกับผมบ่ครับ คัดโตกับผมบ่ ไปจกอะไรน่ะ โอ้น่ะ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  ยังไม่ลืมนะคะพี่น้อง ดูนะคะ ยังไม่ลืม เด็กๆยังไงก็ ยานมแล้วก็ยังเฮ็ดคือเก่า ดูจะทำดูทำ จะไปกัดทำไมจะไปกัดแม่ทำไมอะลูก กัดแม่ทำไม ดูเถอะหนูเป็นบ่าวเลยดิ หนูเป็นบ่าวแล้วหนูยังกัดแม่อีก ดู เพิ่นจะไป กัดใบหู อาบน้ำขัดตัว หวานใจก็มาเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะ อุ้มหลานพร้อม ทายให้แม่แม่เบิ่งพร้อม คุณพ่อคุณแม่ครับคิดฮอดผมบ่ครับ อาบลูกแล้วก็อาบแม่พร้อมมานี่เอ้า ดูเขาอ้อนนะคะดูอ้อนดูอ้อนแม่ใหญ่เลย ดูอ้อนแม่ใหญ่เลย บ่ได้เล่นน้ำกับแม่ดุนแล้ว ถามข่าวนี่ อีแม่ไปใส่คือบ่มาอาบน้ำกับหลานจักเทื่อ คือมาอาบน้ำกับหลานแน่ครับ เพิ่นนี่สิไปคุ้มโยกแต่แม่อยู่หั่นล่ะ
จับเอา โอ้
อาบดีๆเป็นไรลูกหลาเอ้ย คัดโตให้เงาแน่
ไปไป ไปไป
<laughs> สองแม่ลูก เป็นช้างเผือกอีกแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นช้างเผือกมาเบิ่งเด้อดูสองแม่ลูกเขาทำกัน เบิ่ง ลูกกับพ่อลูก จก จกเบิ่งแน่ ยังหอมคือเก่าบ่ครับ อีแม่ ไปโดนแล้ว ใบหูแม่ยังแฉบคือเก่าบ่ เออดูใจเพิ่มเขาทำ ดูใจเพิ่มเขาอ้อนแม่ใหญ่เลยดู
ฟันไม่วะ
อ้อนเฮ็ดหยังแม่ บักหลาเป็นบ่าวเลยได้ลูกดูค่ะพี่น้องเบิ่ง อาหลาเป็นบ่าวเลยได้ครับ <laughs> เบิ่งลูกชายเฮ็ด เอ้ยเอ้ยเพิ่นสิกินนมแม่บ่เบิ่ง เพิ่นสิไปดูดนมแม่เพิ่นเนี่ยน่ะ
ไป
เพิ่นสิไปกินนม หนูกินไม่ได้แล้วลูก บักหลามันเศร้ามีน้ำเลยล่ะครับไม่ใส่น้องกินเด้อ
ไปไป ไป ไป
ขออ่อนจักหน่อยแน่ แม่ทองคูณ ขออ่อนจักน้อยๆน้อยๆเท่านั้นละบ่โดนดอก <laughs>
เอาลงไป เอาลงไปเออ จะได้พัดง่ายๆเลย
ตดให้เด้อให้ดมพร้อมโอ้ย ตดให้พ่อหำดมพร้อม ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็นะคะเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาส่ง นะคะมอบความสุขให้แม่ๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ได้รับชม นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนด้วยจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราช่องน้องเพิ่มพูนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ